สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีที่เปิดอุดชวนก่อีตอนรับเขาสู้จองนะมีทางหนึ่งมักเป็นมือแดนเดือยจังการการกินเขาแรงเนาะเื่อมือนี้งก็เป็นอีกมือเนาะที่หนอนรู้สึกว่าตเองเมื่อยเพราะว่าเมื่อยอลไรกันี่สบายดีจันแม่กินขขาวเลยเนาะที่หนอนน้นงจริเป็นมือที่เมื่อยอะไรกันมือหนึ่งการเขาที่เยาต้อง มื่อนี่น้องอันแดนเพื่อน้องเราไปเบิึงในช่องของอันใดนอหอันถ่ายไปคลิปเมื่อก่อนจะคลิปนี้เสียงเงินมาให้ยเงียบแล้วเรองที่เราหนาแบบการแดนเพื่อ,น,น,น,กน,อนกับต้องมีความพิสูจน์สูงแล้วเรื่องต้องพิสูจน์อบอันหนึ่งผู้โดยสารที่เขาขี่น้ำหน้าหน้าตรงข้าเจ้าเบิงึงฮันนบาา่อห้ยข้าจะตกน้ำตกหนโายนวดข้าจับขบาา่บไห้เพ่ใหนภาคยังเรื่องห้าตรงแบบโมเมนต์มาแล่นเพื่อ,อแบบมมนบริสุง่ายได้เพื่อนตองผู้ใหญ่แบบ ผูยหญ่เนาะที่สามารถเบิ่งยังได้เลหลายอย่างเ่วนองวันโมเมนต์เดือายเนะแต่ว่าน้องแอนเดร์ไม่ไดกครับกือว่าเมื่อยอะไรกับคูเพาะบมันคิว่าได้เงินหลายที่สุดจะเคยแรงมากเลยเดีะเดี๋ยวสิเอาไอแม่เอาเงินมาเงินเอาเเอามาด้แม่เงินหาแสนเจ็ดสิบพันกี่เผือเจ็ดสิบกว่าเนาะไหนจะบอกเขเอาไปมไปมเสียหาันีแต่น้อยสินับ หาแสนเจ็ดสิบพันขีดเนาะองเป็นเงินไทยกันหนึ่งพันสามร้อยหาสิบ่าทนะน้อยสิขึ้นห้เลยเนาะมันนับเลยแต่กามาเป็นยต้องแบบว่าต้องเงินห้ยเเบิ่งมึงฮะบอเอออกมาแตบว่าเงินอะไรหเบิกนี่เน้องเงิน เงินพันกว่าบาทเนาะหาแจนที hum, ่องอันแดงได้ก็จะมีแบ่หน่อยแบ่งยังเยาะ้มีแม่หูึ้แรแบงลยายุดจเลยก็เเดอดนะกเืออนเนาะเนอะวนาื่อแหรดมือเป็นมือเป็นมือจีิเๆาจะห่อเขาอไอย่างี้กล้มือใกล้ห่อเขาแล้วแม่ มากับผ้ากันไปสื่อเครื่องเครื่องของมีใจอะไรนี่นายเนี่ยขาดมากเพราะอะไรขามันพาพื้นพาไฟน้ำเหลวมันแต่เงืนมากจริงอ่ะเพราะเลยจะพาไฟน้ำเหลวสื่ห้องีห้องใหญ่จังปุ๊บเหมืนได้แล้วไหมเนาะพอ่าเข้าอยู่สามคนเนียสามคนหน่อนบอบิมนอีดล่ะสามคนของจีนจ่ะ

ยงไมด้คือแนี้แค่เมื่กงมื่อไรั oh <my> นี้ว่าน้องอันเก็บบวกคือคน,น,นอื oh <my> น่นาานะเมื่อเก็บถ้าคนอื่นเขาจะเห็นสีใดๆคนหรากนะบอกว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่กว่านะแบบตอนนั้นนี่ก็มีคนคอน oh <my> ลดคออนยังไงวาเออคอนในเดือนไงสีตงั้นกัน oh <my> ให้ไปนาองเพื่อน หาคนอื่นเห็นเป็นเป็ผู้ใหญ่เหนนะเข้ากับบุกาพอคนขามมากัเดงใจผู้ใหญ่เข้ากับหาเต็มแล้วาแย้มลานำมันขืนร้ายเข้ากับเอาร้ายกหลงกันบางคนบางคนนะมันจะมีบางคนทีเสเอาเอารถนขานหลักสิบกลัวขั้นคนคนละพกแบบเจ็ดกับีบางคน แะว่าหนูอันเก็บแกคนละหาผ้าเหมือนกับรถจัขนาดจาิงน,นเงน,น,นี่ยแม่สองคนเ็เก็บเต้าเพราะว่าน้ำม,มันขึ้นหอดเอีเลยเนาะแต่ว่าหนูอันกะอึดไปขึ้นมากบุกเก็ตัวนั้พี่นนอะเต้นใจเข้าเนาะแก้กละน้ำมันขึ้นหอดจริงนะพว่กแกเท่ากบบ ตามรักแปลงของอันสามารถเจ็บพ้ดดนดถพันสาเศร้าพันได้นะแต่ของอันก็เดือดที่สิบนเกมครับพีบ่น้องเป็นใจค้นผามันนะเล่นเกมทำนัน้นแต่ว่ามันกับนามมันก็แห้งพี่น้องเจ้ามันก็มันก็ยังพอพอไวเนาะถายนามันขึ้นแห้งพอดีของอันกับเจ็บเศร้าคู่กันอย่างนี้เขาเปี้ยวเพราะว่า หานยนานแ้เพื่นอันตรา,ออายบวกล้าวาไม่เปนหรออันนั้นมันงว่าปเปน็นบมเทสปอหเมือนี้ที่อย่าเบิ้ปิดตาย้อดลอัางไปเบิ้แตกเนียงกินเผากินดับหมูหวานสีอาเป็นสาวมาหายน้เนาะ่ะหมูยังไหหมูมอัง นี่จะมีไอเ่อาหารอะไรเงี้ยอันนี้ไม่เสร็จเนาะเส็นูกระทาแต่มือางก้อนไม่ได้โ้ยไปกินได้ตูเย็นก็ได้โอ้ยน้ินมังนยนเมันอื่นะพี่อนขอข่าไปหาแล่อจมกิบไปเลยมันอืดแทน มีหลายอย่างหลายเนี่ยอัท่เหตุเีมั้อ้ี่าม่วาเรื่องหัอข่าวเล่นั่นแหละมีอี้าลายเหตุยลงอย่ๆด้วย้อข่าต้มเหตุยังที่เป็นหมกอกยานันเรื่ประเพณีะ่าี้เดือนนี้เป็นเดือนเดือนร่เดือนเก่าเดือนเก่าดับเีรั เดือนสาคนก็จะเป็นเดือนเดืจ็ดเอ้ยเดือนหกเดือนหกโอ้แม่เลยเพี่น้นานอนขออภัยเนาะเดือนนี้เป็นเดือนแปดเนาะเดือนแปดเดี๋ยวย่างอีกวงกี่วันเนาะค่ะขอเดือนเก้านั่งอยู่หาหัวไว้เดี๋ยวเพื่อน คือนุ่ม่แม่พันุ em> ่มะเทือนบ่ะม ok ันมีผู้เหตุจอยนล้วเนอะือว่าฮาร์้อาจอยบอยู่เมื่องมุไปแพเหตุจอยเือนกัน่บอบีน่ะมนีกับเดียงก้วแบบนี้ไม่ได้แม่เหตุู้เดียวงั้นเมืเห็นอยู่บ้านเนาะซีนังแแม่แม่งั้นไปาองเนาะอื่น เร่ออะไรลู้คำแ,แปลมัล้ยอยูอันนองชอยแม่ตอนทีนนเร่อแม่เลนว่าดีไปดูเต่าเปนยเดี๋ยวมาหาเบ้างเ,เดี๋ยวมือมาขอให้เพ่น,น,น,นยังไงตื่นแต่ดื่นสามอย่างไปเจกเขา ดิฉันเนี่นไปเตะขา่าวสารแยกข่าวสารอกหาบ๊อบบี้บร,ริท่าอ้องนกาจตนีก็ชาตื่นน้เนื่ยโ่เคยตื้นดีปเตื่อหอแต่สิวเช้าตื่นมากเืลอสิไปถ่ายะคลิปเนาะหาต้องเใี้บกะเตี้อกับบ๊อบบี้ที่เป็นค,ค,คนทายนอออ้อเนี่ยอเขาอยากไปหารอดช่เมิ่งเนี่ บมมีทั้งลายหรอกเาะี่บเป็นมือตยหคอข่าวอะไกเบีแยวแท้ทื่อ่ะมีและดวงกตที่ว่าไปนี่นลเนาะไอวิจักบอบบี้ยังไงเลยว่าเป็น ินเรนแล้วใช้ว่เดีแล้วเียอโตล่างไป่อนเนาะเยวนั้นไม่จิบนาเยอะเนาอบคุณขอบใจทีเือถเื่อย่าามดตามแต่รับชมเนาะอ่ารอชมจิบ้องอเดมอี่อเขาสีไดเห็นอยางเนบเเรื่องหลายอย่างมอเนี คุณไหวอือกึ่งรวยป่ะเดี๋ยวไปหาเบิ้งอือเงาสำหรับกินยู่ขอตัวลาไปก่อนเนี่ยบ๊ายบาย